ขอบ
รู้สึกจะหมดกันแล้วอ่ะ
เลยคิ้ว
ของหนูได้อยู่นะ
คิ้วขึ้นมาประมาณ
มันจะหมดกันแล้วอ่ะ
ประมาณเท่าไหร่อาจารย์ประมาณนี้
ของหนูได้อยู่
พี่วันเสียงไม่ดัง
ยัง ใจเย็นๆ
ไม่มีเสียงพี่วันอ่ะเสียงเบา
เอาจริงเหรอ
จริง
ฮัลโหลฮัลโหลอ่ะ
เออเออ
ดูดิเนี้ย ประมาณนี้ปะ ประมาณนี้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวนะ รอยโค้งอ่ะตรงรอยโค้ง ตามลงอีกนิดนึง
ทำไมของเราไม่มีวะ
เนี่ยคะ
ของเราไม่มีโค้งเลยมันเป็นผม
ได้นะ
รอยโค้ง
อ๋อ
รอยโค้งตรงนี้
อ๋อช่วงโค้งพอดีโอเค เดี๋ยวหนูดูไปก่อน
คะเนี่ยเหรอคะ
กระโดดตีลังกา
อืม ช่วงโค้งตรงเนี้ย
ไม่เห็นกระโดดตีลังกาเลย
<laughs> มีนักเรียนเพิ่ม
เราอยู่ไกลกันมองยากเนาะ
ไป
ว่าไงนะ ว่าไงนะ
เราอยู่ไกลกันมองยาก
อ้าว
โค้งยากใช่ไหม
อันนี้ไหมอาจารย์เนี่ย ได้ไหม
ได้โอเค ของพี่นวพรอ่ะ ไหนมาใกล้ๆสิ เออสูงไปแล้วพี่นวพรสูงแล้ว
สูงไปเลย
เนี่ยเสร็จแล้ว
ได้
แต่นี่ก็เด็ก
เดี๋ยวดาวดูไปก่อนได้
ไปดิ
ประมาณนี้อ่ะดูนะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ
ค่ะ โอเค ช่วงโค้งพอดี โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูค่อยไปทำอัดวิดีโอก่อน เดี๋ยวลืม
ไปวิ่งตีที่พ่อ
ทำทรงสูงข้างหลังเป็น V shape ได้ไหม ข้างหลังเป็น V shape ได้ไหม
ใช่ต้อง
ได้
เคยเห็นอยู่นะ
ถ้าเรายังอยากเก็บความยาวไว้อยู่เราสามารถที่จะใส่หัวเป็น V shape ก็ได้ V shape ก็จะเลื่อนขึ้นมาตำแหน่งตรงนี้ เป็นแบบนี้
อันนี้อาจารย์คือข้างหลังแบ่งเป็น V shape ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เราจะให้เป็น V shape นิดนึงเก็บความยาวไว้อยู่สร้างความคุยได้ด้วยเพราะว่าบางทีอ่ะคือผมคนไทยอ่ะ มองง่ายนะศีรษะแบน แล้วก็จะไปช่วยความคุยตรงนี้ หรือว่าบางทีเราเราจะหลบเรื่องขวัญผมนะคะ ถ้าเราขวัญผมเขาวนปัญหามาไหม
มา
โบไหมข้างหลังถ้าขวัญผมวน เป็นไง
โบ
โอ้โหใช่แล้วก็จะดูเป็นศีรษะล้าน
อืม
นะฉะนั้น <coughs> เราก็จะหลีกเลี่ยงก็คือทำให้มัน ยากมาก
แม่ <chuckles> ลูก
เฮ้
<chuckles>
ย มาหาข้าวกินแต่เช้าเลยนะ
ยังดียังมีเพื่อนค่ะอาจารย์ <chuckles>
นะ
โอ้
เราจะมารับรับรับเชฟจะมานอนเก้าอี้เนี่ยเรื่องของเรื่องกระโดดขึ้นมาเนี่ย ตายมาเนี่ย นะคะก็จะเป็นกรอบวี
อันนี้แบบบอกดี
ใช่ใช่ แล้วทำไงเวลาไล่ นะคะ อีกแล้วมาอีกแล้วอยากโชว์เอาเอา
<chuckles> ตัดแมวเลย
เอาเข้าไป เอาเข้าไป
<laughs>
ไป
บังกล้องบัง
อ้าว เห็นแต่หน้าอาจารย์ไปเลย
โอ้มันกดหมดเลยอ่ะ กดหายเลยอ่ะ
<laughs>
ดูสินี่เดี๋ยวโดนสักเปียะ
<laughs>
เลี้ยวเลย ดูเขาปิดกล้องเลยนะ
ปิ
ปิดกล้องครูเลย
บังหน้า บังหน้าบังกล้องไม่พอมาปิดกล้องอีก
เออกดปิดกล้องให้ด้วยเลย นะ เวลาเราตัด มันก็จะแนบเฉียงขึ้นไปอย่างนี้
เฉียง
เห็นไหม
สี่สิบห้าใช่ไหมคะ
องศามันจะองศามันจะน้อยลง
น้อยลง
องศาจะน้อยลง เห็นไหมคะเพราะว่ามันสูงขึ้นเห็นไม่เห็นนะไม่เห็นใช่ไหม
มันมืดมืดนิดนึงแต่ก็พอเห็นแต่เห็นไม่มาก
ขยับขึ้นก่อน
อาค่ะถ้าแนวเนี้ยแล้ว
คล้ายๆคล้ายๆแบบข้างเนี้ยข้างเนี้ยจะเป็นสูงแล้ว
อาจารย์อาจารย์วางผมวางแนวนี้แล้วอาจารย์ลองวางหวีข้าง
นะ
ข้างนี้ให้ดูหน่อย
ข้างนี้เหรอข้างนี้เหรอ
ใช่ใช่ ค่ะอีกข้างหนึ่ง อาจารย์ข้างที่อาจารย์จะตัดอะค่ะ หนูอยากเห็นวางแนว
อะไรเนี่ย เห็นใช่ไหมอันนี้เห็นใช่ไหม
เห็นค่ะ
เห็นใช่ไหมว่า มันจะมันจะเห็นยากตรงแนวแนวเอาคือหันหลังให้ดูดีกว่าอย่างนี้เนาะอย่างนี้เนาะ
ได้ได้อ่าอย่างนี้ก็ได้ค่ะได้ค่ะ
นะ ชัดไหม
อ๋อเออ
ชัดไหม
อันนี้ประมาณสี่สิบห้าไหมคะอาจารย์
ชัดไหม ชัดไหม
เอียงเอียงเฉียงเฉียง
ไม่ถึงสี่สิบห้าไม่ถึงสี่
ไม่ถึง
ประมาณสามสิบ
สิบห้า เออใช่
ประมาณสามสิบ
สามสิบองศาก็คือมันจะสั้นคือเราต้องปลายตรงเนี้ยเราจะสั้น
ค่ะ
อ่ะฮะ
อ่าดูนะ
อ่า ต้องหัวอ่า เนี่ยถ้าตัดถ้าตัดแบบ
แล้วก็เลื่อน
เนี่ยมุมเนี้ยจะมองไม่เห็นมุมเนี้ยอาจารย์
ใช่ไหม
ใช่
ถ้ามืออาจารย์จะบัง
ต้องทำยังไงเนาะ
อย่างนี้เห็นไหม
ค่ะ
อย่างนี้เห็นไหมไม่เห็น
มันเหมือน ค่ะ มือมันบังพอดี
นี่เห็นไหม เห็นไหม
เห็นค่ะ อันนี้เห็นค่ะ เห็นนี้เห็นค่ะ
เห็นไหม เห็นไหม จะไปอย่างนี้
อ๋อถ้าอย่างนี้เห็นค่ะ มือไม่บัง เมื่อกี้มือบังค่ะ
อืมอืม
อันนี้คือลบเนี่ย
คือเราไล่เราไล่ขึ้นไปแล้วเรากำหนดความยาวของขอบ อันนี้ขอบสูง
ขอบสูง
คือคือ เอาง่ายๆนะทุกวันนี้ เราบอกว่าถ้าเราตัดกรรไกรเราตัดบอกว่าเราตัดสูงเราตัด รองทรงสูงกรอบสูง เราไม่จำเป็นจะต้องขาวนวลบางก็ได้ก็คือเราทำกรอบให้มันสูงขึ้นไปอย่างนี้
สิบองศา ให้กรอบสูง
ให้มันได้กรอบตามตำแหน่งกรอบทรง
ที่เราตั้งเอาไว้
บางใช่ไหม
รอยโค้ง
หวีเท่าไหร่คะอาจารย์สามสิบหรอ
แม่ไม่ได้ยินเสียงเลย
ยังเท่าไหร่ใช่ไหม
สิบ
ใช่ใช่ฮะหวีหวีเท่าไหร่คะ
สามสิบมาอีกมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาโชว์ตูดให้เห็นอีกอันน่ะ
มันคงจะเหงาเนอะไม่มีคนไปเรียนเลย
เดี๋ยว คันดิ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะอาจารย์
เออ
ได้ยินแล้ว
ได้ยิน
อ่าหวีเท่าไหร่คะอาจารย์หวี
ครูได้ยินอุ้ยเหลือสิบนาทีจะหมด
หวีเท่าไหร่คะหวีอะ
ถ้าเราบอกเราเอียงแนวนอนเอียงแนวนอนสี่สิบห้าองศา
ฮะ สี่สิบห้านะคะ
กำหนดเอาเลยหวีเนี่ยเอียงสี่สิบห้าสันหวีติดแล้วเผินขึ้น
สันหวีติดแล้วเหิน
สันหวีติดแล้วเผินขึ้นกำหนดความยาวเลยนะคะถ้าเราเอียงเยอะถ้าเราเอียงเยอะความยาวจะยังอยู่แล้วค่อยๆไล่ไปค่อยๆไล่ไปนะคะถ้าสี่สิบห้าแล้วสี่สิบห้าเราเลื่อนมาเอาง่ายๆว่าอยู่ที่เรากำหนดความยาว
แต่เราเริ่มต้นจากสี่สิบห้า
ใช่เอาให้เราเป็นมุมสี่สิบห้า สี่สิบห้า
สี่สิบห้าตั้งแต่
แล้วจับ
ตั้งแต่ด้านล่างขึ้นไปเลยแล้วแล้วเราก็
ใช่ ด้านล่างเนี่ยเราแนบ
แนบ
ด้านล่างแนบ
สันหวีแนบเห็นไหม
แนบก่อน สันหวีอ่าค่ะสันหวีแนบด้านล่างด้านบนเหิน
ใช่เหินขึ้นไปเรื่อยๆ
เสียงอาจารย์หาย
หายไม่หาย
มีไหม
ไม่หาย
มีไหม
มาแล้วค่ะ
ได้ยินอยู่ค่ะ
เออมันคือ scissor over comb over comb คือมันไม่มีคือเราบอกว่า over comb เนี่ยมันคือ over อ่ะมันจะมาบอกว่าตายตัวไม่ได้ในเรื่องขององศาแต่มันอยู่ที่เราเข้าใจและเรากำหนดองศาของงานเรากำหนดความยาวของงานเราว่าเราต้องการแค่ไหนนะคะอ่าเพราะเวลาเราตัดเนี่ยเราวางหวีอันนี้ฉันต้องการสั้นฉันวางหวีแนบฉันต้องการให้มันยาวขึ้นเพื่อเชื่อมต่อฉันก็เผินขึ้นไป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 พอเผินขึ้นไปปุ๊บฉันอยากให้มันยาวอีกฉันก็ยิงมุมออกมาอีกก็ได้ยิงมุมให้กว้างออกมาอีกก็ได้ฉะนั้นมันมันคือแบบจะบอกตายตัวไหมมันไม่ตายตัวแล้ว
บางทีขึ้นกับลูกค้าด้วยไหมคะ
ไม่ได้เต็มที่แล้ว
ว่าลูกค้าเขาอยากได้แบบไหนด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
คือคือก่อนที่เราจะทำงานเนี่ยเราต้องคุยเรื่องทรงเราต้องวางแผนการคิดงานของเราอยู่แล้วว่าลูกค้าเนี่ยต้องการมีโจทย์มาเป็นเป็นแบบนี้เวลาเราจะทำงานเนี่ยเราต้องคิดและวางแผนด้วยตัวของเราเองลูกค้าจะมาบอกเราได้ไหมอ่ะ
หมายถึงว่าเขากำหนดว่าอ่ะสั้นมากๆหรือว่ายาวๆอย่างเงี้ยเหมือนแบบลูก
เหมือนเหมือนเขาบอกวันเนี้ยเอ้ยอย่างเขามาตัดเนี่ยเขาบอกของผมเนี่ยผมเส้นเล็กศีรษะผมแบน จอนผมผมไม่เอาสูงผมเอาแค่นี้ก็คือตกทรงต่ำอ่าแล้วเราจะทำทรงยังไง ข้างในโอเคมันเป็นทรงต่ำ แล้วเราไล่ขึ้นแค่ไหนแล้วเราจะเชื่อมทรงยังไงเราก็ต้องคิดวางแผนแล้วเมื่อเราเป็นช่าง ก็เหมือนถ้าบอกว่าเอ้ยผมหญิงทำไงถ้าเราบอกผมหญิงพอมาจับผมคุยทรงปุ๊บ เราต้องคิดนะ หนึ่งสองสามเราจะต้องทำอะไรใช่ไหม ถูกไหม
ค่ะ
ต้องคิดไหม
ต้องคิด
คิดค่ะคิด
หนึ่งฉันต้อง
คิดตลอด คิดตลอดเวลาเลยอาจารย์
เออ ใช่
ก็รอบหัวเลยนะต้องคิดตลอด
ฉันจะทำอะไรไม่หนึ่งสองสามฉันต้องทำอะไรแล้วคือหนึ่ง
ต้องทำอะไร
เออหนึ่งต้องทำอะไรสองต้องทำอะไรเหมือนเงี้ยเอาหนึ่งถ้าเราจะตัดผมหนึ่งเราต้องแบ่งทรงผมประมาณไหนกรอบทรงมันจะเป็นประมาณไหนเราต้องคิดแล้ว ก็คือเรื่องของการแบ่งผม สองทำไงองศาของงานหรือวิธีการทำงานของเราจะเป็นแบบไหนจะไถปัตตาเลี่ยนจะซอยกรรไกรจะตัด scissor จะตัดแบบกรีด แบบแบ่งผมทำแบบไหน เออ นะอย่างเงี้ยครูบอกว่าโอเคแบ่งผมเป็นกรอบตัววีขอบมันอยู่เขาบอกขอบตรงตรงเขาจะต้องการทรงสูง จะเป็นรองทรงสูงอ่ะ แล้วยังไงอีก เราจะต้องทำอะไรนี่แหละ แบ่งผมเสร็จทำยังไงวิธีการทำงานเราจะทำแบบไหนเราจะตัดแบบไหนมันต้องคิด แล้วถ้าเราไม่คิดเราก็จะทำ
ค้าง ค้างไปแล้ว
อาจารย์ครับ
อาจารย์ค้างไปแล้ว
อีกห้านาที
เดี๋ยวเรา
เข้ามาอีกไหมอะ
เข้าอีกรอบไหมให้อาจารย์สอนรองทรงสูงให้เสร็จไหมแล้วพอสอนเสร็จแล้วก็เข้าพอ เข้าอีกรอบไหมแบบให้อาจารย์สอนให้เราไปตัดได้เพราะอันนี้ยังไม่ได้ไม่ไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะ อ่ะเอากี่โมงตัวเอง
อาจารย์บอกเรียนสามสิบก็พรุ่งนี้อีกวันสิใช่ไหม
เรียนถึงสิบหก
พรุ่งนี้อีกวัน
ยัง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 ไม่ไปไหน
อ๋อ
<laughs> เอาวันนี้เรา
อาจารย์บอกเรียนถึงสามสิบไหมเรียนถึงสามสิบไหม
เราเข้าเราเข้าอีกกี่โมง
เดี๋ยวแป๊บนะ
บ่ายโมง
เดา
คุณแนบเห็นไหม
แนบ
คุณแนบกรรไกร เสียให้สั้น คุณเลยกรรไกรออกไปด้วยเห็นไหมคะ
อืมค่ะ
เลยกรรไกรออกไป เห็นไหม เดินไปเลยกรรไกรออกไปจากหวี ทำไมต้องลองหวี
เพราะอะไรอะคะ
เออ
มันจะได้ไม่หนีบแก้มเขา
นะทำไมต้องลองหวีใช่จะไป
กรรไกรจะได้หนีบ
กรรไกรมันจะไปกินเนื้อเขาใช่เราต้องระวังนะ
อืม
อ่า อ่ะอันเนี้ย แล้วถ้าอยากแบบเอาแนบมากๆนะ ลองไว้เฉยๆแล้วก็ ทาบเข้าไป นะใช้ปลายกรรไกรเก็บมันจะแนบถูก
เสียวมาก
ไหมคะ นะ เนียนไหมเนียนขึ้นไหม
อ่าขาวแล้วค่ะขาว
อ่า
ขาวขาวที่จอเลย
อ่ะ ตอนนี้พอยางเสร็จแล้วตอนนี้เชื่อมอ่ะดูนะเวลาเราเชื่อม
อืม
นะคะ ฟุ้งมากเลยมันฟุ้งมาก เห็นเนาะ
เห็นค่ะ
มันฟุ้งกระจายเข้าเครื่องคอม
ต้องหาอะไรมาปิด ผ้าคลุมตัด
เห็นไหมคะมันจะเชื่อมต่อ นะ เริ่มขาวเบิร์นขึ้นไปละเริ่มเบิร์นขึ้นไปละ เห็นไหม เบิร์นขึ้นไปถึงขอบ นะ นะแต่ขอบคุณจะเปื่อนออกแล้วเห็นไหม
อาจารย์ ค่ะ
จ้ะ
ต้องการขอบ เวลาหวีลงมา
เข้าอีกรอบ
เห็นกรอบไหม
ค่ะ
ค่ะนวลเนียนแล้วค่ะอาจารย์
อืม
ข้าง
อืมเห็นกรอบสูงไหมเนี่ยสูงเนี่ย อืม อันนี้ตัดแบบ ยังไม่ขาวเต็มที่นะ ถ้ามองด้านข้างมันจะได้ฉากแบบนี้ นะคะ เพราะหัวหุ่นมันจะไม่เหมือนหัวคนจริง ลองดูนะคะเราไล่เริ่มสูงขึ้นนะคะ แต่ขอบเนื้อผมยังอยู่นะคะ อ่า ลักษณะ ประมาณนี้ ลองดูค่ะของใครสั้นแล้วบ้างเตรียมหมดแล้วดิ
ของหนูยังพอได้อยู่
เตรียมหมดแล้วดูด้านข้างเป็นไงขาวไหม ขาวไหม
พอได้อยู่
ขาวแล้วมีขอบไหม
ที่ค่ะ
ตรงไหนนะอ้าวขอบอยู่ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ใช่ มันจะเป็นปื้นอยู่
ใช่
อันนี้คือแนวที่เราจะเลาะขอบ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 แนวขอบผมนะคะ สันหวี สันหวีติดไหม
ติด
อ่า ถ้ามือเรายังไม่นิ่งให้ติดไว้นะ ให้ติดไว้ มุมนี้นะจ๊ะ มุมนี้ติด มุมตรงนี้นะ
ค่ะ
แล้วเผินหน้าออกนะ ไม่ได้จิกหน้าเข้าไปอย่างนี้นะ ไม่ได้จิกหน้าไปอย่างนี้นะ เผินหน้าออกนะ
อ๋อ
เออ
อ๋อแค่สัน
เผินหน้าออกไป
สันตรงมุมเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ มันจะเลื่อนไปแบบนี้ เห็นไหม เห็นไหม
ค่ะ
ปลายมันจะเผินออก เห็นไหมคะ เนี่ย นะคะ แล้วเวลาเราหวีไปเนี่ย เรา เราหวีไปเนี่ย อ่ะ มันมี มันมีโผล่ออกมา เราเห็นตัด เนี่ย เห็นไหมคะเราเห็นตัด
ตัดตัดในหวีตัดในหวี
ใช่ตัดอยู่บนหวี บนหวี บนหวี
บนหวีอ่ะใช่บนหวี <laughs> พูด
ใช่ เออ เราตัดบนหวี เราจะไม่ได้ตัดเจาะเข้าไปจิกจิกจิกหน้าหวีเข้าไปอย่างนี้ไม่ใช่นะ เราจะไม่ได้จิกหน้าหวีเข้าไปอย่างนี้นะ
ค่ะค่ะ
เห็นไหม เราไม่ได้จิกอย่างนี้นะ แต่เราจะอย่างนี้นะ ลองดู ลองดูลองดู
อ่า ตัดตัดเฉพาะหน้าหวี
ใช่ เฮ้ย ตัดเฉพาะหน้าหวี
ใช่ไหมอาจารย์
ในหวี หน้าหวีถ้าบอกว่าตัดเฉพาะหน้าหวี
ในใน ในหวีใช่
คุณจะจิกหวีเข้าไปแบบนี้นี่ อันนี้หน้าหวี อันนี้สันหวี
อ๋อ
ขอบหวี
อ่ะบนหวีอะค่ะอ่ะ
เออ ใช่ ก็ตัดบนหวี
ตัดบนหวีอะ <laughs> พูดผิด
อย่างนี้ เออ เห็นไหม
เออ
แล้วถ้าให้ดีนะ อยู่ อยู่ตรงสันหวีจะดีสุด เห็นไหม
อ๋อค่ะ
เออ มันจะพลาดน้อยสุด
อ๋อ
นั่นแหละ อ่ะ ลองดูนะจ๊ะ
ค่ะ
อืม มีอะไรสงสัยไหม ลองไล่ดู ขอบด้านหลังก็จะอยู่ประมาณนี้เลย สูง อืม ประมาณนี้นะจ๊ะ อันนี้นะจ๊ะ เอียงไปหน่อย ออก
สอง
นะ สูงก็คือเหนือตรงนี้เลย หูเรา ตัดหูขึ้นมา
ทำไมหูทำไมหู
เสียงแม่หายอีกแล้ว ไม่ต้องใส่หูหรอกไม่ได้ยินเลยของแม่น่ะ
ใช่หรอ
ไม่ต้องใส่หรอก ต้องดึงออกด้วยนะ
อ่าได้ยินไหม
เออชัดเจนเลยไม่ต้องใส่หรอก
เออดีกว่าที่เยอะ ได้ยินแล้ว
เอ
เออ
ใช่ป่ะแต่แม่ไม่ค่อย
อ
แม่ไม่ค่อยได้ยินทุกคนไง โอเค
อืม
ได้ยินไหม
อ่ะมีอะไรสง